ทีมงานแอ๊ดเทวดาบังที่2นะครับ ของมื้อนี้นะครับ ในงานประเพณีบ้านหนองแคนนะครับ บังนี้เป็น ของไอ้ไก่น้อยเป็นผู้ล่างนะครับ นี่นะครับเทพไก่น้อยนะครับ กำลังเร่งหางบั้งไฟตกแต่งบั้งไฟแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับกันใส่ตัวเลขแล้วแจ้งผมเลยครับเด้อจะมาผมที่ยางต่อไปอ่ะ เอาลงทะเบียนนะครับ
ไอ้
ยอยักษ์นอหนู
เต็มเป้เลยนะครับเต็มเป้นะครับ ในเป้ว่ามีอย่างนะครับกาบกล้วยนะครับ
อันนี้มันเขียนตรงกันตัวนี้รถทะเบียนกอไก่จอจานนะครับ9858กอไก่จอจาน9858ยโสธรไปขยับรถให้ด้วยนะครับ
ด้านล่างก็เร่งนะครับด้านบนก็เร่งหัวนะครับ
กอไก่จอจาน9858ยากที่จะได้น้ำตรงสัมภาระด้วย
พี่เลี้ยงกำลัง
ขึ้นด้วยหน้าฐานออกไปเด้อที่หน้าฐานไปล่าง
เร่งนะครับ ล็อกหางนะครับช่วงนี้นะครับ
ทางเบียงหลังน้อยสีไกลๆน้อยหรือห้องที่กัน
ด้านบนก็นำต่อเขาสอดนะครับ
ปากปากคอนะครับไปเบิ่ง
ล่อด้านล่างล็อกหางนะครับ
ให้ดีใจงาม มาตรฐานของตามมาตรฐานของค่ายนี่พี่น้องแน่นอนนะครับสำหรับงานของเทพประทานพร หวานหอดหลอดผมเลย
เมื่อนี้มาแนะนำเทพประทานพรนะครับ ของแอ๊ดเทวดาบังที่2นะครับ การตกแต่งบั้งไฟบนฐานตอนนี้ 95% แล้วนะครับ
ยากเอาราคาเยอะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับล็อกปอนสุดท้ายแล้วนะครับ
ขอบคุณทั้ง คุณเทพพร
อีกบ่โดดบ่นานก็จะปล่อยออกจากฐานแล้วพี่น้องมาลุ้นกันนะครับ
สมเนตรนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนทีมงานของตามจากสูตรที่ตัวเลข6 10 9 10
เรียบร้อยแล้วนะครับการตกแต่งบนฐานของทีมงาน
สนใจมัน
แอ๊ดเทวดาบังที่2นะครับ
สนใจคุยกันเลยนะครับ
มาลุ้นกันนะครับ
ลุกมาซ่าตกไปไกลได้หลาย เทพประทานพร พนักงานจงโชคดี3 2 1ไป
ไปลงไป ไปลงไปไปลงไปเอ้ย
บาทไปลูกบ้า
ยังที่นี่
การเดินทางเนียบมากๆ
สุดยอด เนียบเหลือเกินนะครับ ขึ้นสูงครับ
ไปครับ
ว้าเบิร์นขึ้นไปอีกโอ้
โอ้พระเจ้า
สวยงามนะครับสวยงามนะครับ
การทำงา
ล่างไป
น การได้ออกก่อนได้ออกก่อนดี บางนี่เลยเป็นง่ามเลยครับโอ้เครื่องบิน
อ้าถั่ว
ดีครับ
วางหางเลย
อยู่ก่อน
อาโท
นี่นะบางวันที่ได้เพิ่มกันนี่ไอ้หง
พ่อเหยียดไป โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ
เพิ่มอีกหลายนะครับ
สุดยอดนะครับของการเดินทางนะครับ
พอกระบอกเจ้าแล้วว่าจะเข้ามาหนาฐานพวกขายน้ำขายอะไรขนมเห็นว่ามันก็ใหม่ขนมทั้งกันแล้ว จากวางหางก็เริ่ม
โอ้ยสูงกันนะ
ล่างไปล่างไป ล่างไปก่อน
เนียนมากๆนะครับเนียนมากๆนะครับ
องศาที่ตรงกันสำหรับงานของแอนเทวดาโอ้ยพ่อแม่ เทพประทานพรนะครับ การนี้ก็ว่าไปด้วย มันหูหมดเลยละที่ ผมไปเยี่ยมวัดยังเห็นโปรยปลาย
หางดี
ปีศาจหางจากบ้านหอเมืองรอยคะแนนกะทานแล้วนะครับ